พี่ดับ Z4 โคตรแรงอ่ะพี่ดับ
กำลังจะบินเนี่ยเรามา
ฮัลโหลครับไหนขอฟังซาวหน่อย
น้องเมลน้องเมลนี่
1 ต่อ 1
เนี่ยกำลังจะบินแล้ว
สวัสดีครับพี่สาว
อ๋อจะไปแล้วเหรอ
พี่เมื่อยตรงไหนไหม
ใช่ใช่เพราะว่า อยู่มาหลายชั่วโมงแล้ว
อ๋อใช่เหรอ
ใช่เลย
ไม่เห็นเลย
1 ต่อ 1ไหมเนี่ยพี่
ไปกับน้องมาไงน้องอันนี้เป็นพี่ไอ้เจ้าดา1 กับ 1อย่างจ้ะ
1 ปะทะต่อ 1ไหมเนี่ย
หนึ่งปะทะต่อหนึ่งพี่ไม่มีปากพี่เลยปากดีเป็นวันอ่ะทุกวันเนี่ย
อะไรยืนกับใครดูรู้ปะเนี่ย
มาบ่อยไหมครับช่วงเนี้ย
อะไรนะคะ
เราเป็น
มาบ่อยไหม
มาบ่อยไหม
ใช่ที่เนี้ย
มาแบบว่า
แม่บ้านอยู่ที่นั่น
มาบ่อยอยู่นะแต่ชั่วโมง
เล่นไหมเนี่ยพี่
รออะไรคือทุกซอกทุกมุมเราดูแล
ปากฉลาม
เป็นไงบ้างที่นี่สนุกไหม
ก็เรื่อยๆครับมึงเพิ่งเริ่มได้เดือนสองเอ๊ะเดือนหนึ่งมั้งเดือนกว่าๆ
อะไรเลย
ที่นี่
กำลังแบบเริ่ม
2 เดือน
น้ำหนึ่ง
2 เดือน2 เดือนใช่เพิ่ง2 เดือนที่นี่ ก็
แต่ได้
สนุกดีครับ
แต่ได้ไอหัวเหลืองข้างหลังมาน่าจะคอนเทนต์เยอะแหละ
ใช่เขาเป็นเจ้าของผับไงตอนนี้
กำลังจะบอกเลยพอได้แบบนั้นแหละ เขาน่าจะมีพวกบาร์โฮสอ่ะ
เยอะครับเยอะเยอะเคยไปเที่ยวไหมอะ
ไม่เคยไม่เคย
ดับ
มาแต่งตัวเท่ไหมดู
เท่ครับเท่เท่เท่ให้ม้ามาทำอะไร
อะไรนะ
อะไรว่าอะไรนะ มันจะจ้างไปมากกว่าดีนั่นอ่ะ
ใช่เหรอมาเนี่ยมาเนี่ย ใช่เหรอจ้างเหรอ
มันแต่ว่าว่างเปล่ามารับงานให้หน่อยสิอะไรเงี้ย
เคยไปไหมล่ะเราเคยเราเคยไปไหม
ยังไม่มาเลยที่เนี่ย
มันไม่เคยเลยใช่ไหมยังไม่เคยเข้าเลยใช่ไหม
ใช่ใช่แต่ล่าสุดได้แต่ที่นู่นไงที่เก่าอ่ะ
อ๋อ ว่าแต่ลองดูก็ได้นะจริงสนุกอยู่นะ
แม่ขออังเปาหน่อย
ศุกร์เสาร์อาทิตย์อะใช่เปิดศุกร์เสาร์อาทิตย์อะ
ได้ได้เดี๋ยวไว้มา
แวะมาบ่อยๆ
น่าจะได้มาวันศุกร์แหละเพราะว่าเสาร์เป็นงานแก๊ง
ไม่มีตังค์
อ๋อ ที่นู่นก็ส่งของแก๊งก็เหนื่อยอยู่ใช่ไหม
เอ๊ะ คนอื่นน่าจะใช่แต่ว่าถ้าของเรามันไม่ได้หนักไง ที่พี่มิตรเขาใจดี
อ๋อพี่มิตรนำใช่ไหมตอนนี้
ใช่
ของฟูไหมของฟูไหมของฟูยัง
ไม่ฟูดิหาคนช่วยฟาร์มอยู่สนใจไหม
ที่นี่ผมก็หนักแล้วครับ
ผัดกันไหม
ที่นี่ผมแบบ หนักจัดเลยครับ
ของหนักหรอ
ไม่ครับทำหลายอย่างครับหลายอย่าง
ยังก็ตีกล่องแตกไป50กล่องขึ้นได้ไงอะแม่
ใช่ครับมันหลายอย่างครับแบกรับหลายอย่างครับ ไม่ใช่แค่ฟาร์มครับมันหลายอย่าง
เยสเพื่อนคนใจดี
ใช่ ไอของแก๊งมันก็ไม่เท่าไหร่หรอกส่วนใหญ่จะเป็น เรื่อง เมืองนั่นแหละครับ ใช่
หานี่สิหากำลังใจสิ
อะไรนะครับ
หากำลังใจสิสาวๆน่ะ
ไม่มีครับไม่มี
จริงเหรอระดับนี้เลยนะไม่สิเราจากกันเพราะชื่อแจ็คลืม จำชื่อที่คุณเคยบอกได้ปะล่ะ
จำได้ครับ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อตอบ
ไม่ใช่
ชื่อตอบแท็บ
ตอบแท็บ
ใช่
โอเคชื่อใหม่
ตอบแท็บ แต่ที่นี่ก็คนเยอะครับคนเยอะดีเพิ่งเปิดได้2 เดือน
ดีแล้ว
เต็ม
แต่คนมันก็เรื่อยๆแหละ
peak time ก็เต็มตลอด
ก็แปลว่า peak time เข้ามาหาไม่ได้
สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่รายการ คู่รักแห่งปีนะครับผมนี่อยู่กับผมพิธีกรสโนเบลนะครับสวัสดีครับคุณ
ปั่นคุยครับ
เจตตี้
ครับผมว่าไงครับ
อันนี้แฟนคุณหรือเปล่าครับเนี่ยขออนุญาตนะครับผม
รักเก่าครับที่เล้าไก่
โอ้โห อันนี้ขอสัมภาษณ์ได้ไหมครับผม
รักเก่าเล้าไก่ครับคนนี้
ผู้สูงอายุคนเนี้ย เสื้อแดงเนี่ย
ฮะ
รักเก่าเล้าไก่
เอามวยไหม
อันนี้ขอสัมภาษณ์ได้ไหมครับคุณเจตตี้
ได้ครับ
โอเคครับผมฝั่งคุณผู้ชายกับคุณผู้หญิงนี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
อย่างที่บอกครับชื่อเมื่อกี้แล้วครับชื่อผม
อ๋อพี่เจตตี้นะครับคุณผู้หญิงชื่ออะไร
ธนงธงทวยคงควรคอย
ถูกครับธนงทองทองควรคอย
อันนี้เราสัมภาษณ์กับ รายการคู่รักแห่งปีนะครับกับคุณธนงธงคงควรคอยคงคงคงควรคอยนะครับผม
ธนงธงทวยคง
ธนงทองคงควรคอย
ธนงธงทวยคงควรคอย
กดดีๆครับคุณพิธีกร
ธนงธงทวยครับธนงธงทวย
ธนงธงทวย
เรียกธนงดีกว่าง่ายกว่า
คอยโอเคครับธนงแล้วกันนะครับผม
ใช่ครับ
สวัสดีครับคุณธนงธงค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 อย เดี๋ยวเราจะมาสอบสัมภาษณ์ครั้งแรกเลยนะครับการที่คุณคบกันครั้งแรกนี่คือคุณเจอกันที่ไหนครับเนี่ย
เจอกันที่
เราน่าจะแบบว่านี่กันหรือเปล่า
รักเก่าเล้าไก่
โอ้โห
เจอกันที่ที่หนึ่งครับ
ครับผมคุณผู้หญิงชื่ออะไรครับ
ชื่อธนงทวยคงควรคอยครับผม
ไม่อันนั้นชื่อคุณผู้ชายฮะ อ๋อครับผมเปลี่ยนฮะคันนะครับผมซินสอนได้สอน action
บอกชื่อเข้าไปครับ
ชื่อโซคิวครับโซคิว
โซคิวเหรอครับผม
ใช่ครับใช่
ช่วยสะกดคำว่าคิวให้ฟังหน่อยครับมันสะกดยังไงครับ
YOU ครับ
ไปครับจบรายการแล้วครับผมไปดีกว่า
ได้ไหมได้ไหมมุมนี้ได้ไหม
ได้อยู่ได้อยู่ครับ
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ครับ
ตัดพิธีการอยู่พิธีกรออก
แล้วล่าสุดที่นู่นตีกับใครตอนนี้ได้ตีปะ
ล่าสุดเหรอล่าสุดตีกับคาเมลอน
อ๋อไม่ไงครับสกอร์ ไหวชิล
สกอร์เหรอไม่ไหวดิเขาเป็นเก้าอี้อะ
ใช่เหรอ
เขาปืนเยอะกว่าใช่ ในเพิ่งไปได้3 เดือนเอง
ใช่เหรอ
อ๋อใช่สิ
ใช่3 เดือนเลยเหรอ
3 เดือนเองไม่เลยนะ3 เดือนเอง
เป๊ะเลยใช่ไหม3 เดือนเป๊ะเลยฮะ
15น่าจะ3น่าจะเข้า4น่าจะประมาณนั้น
โหจำได้แม่นจัด
เติม point ยังนอกจากมันเติม point
พอยคิวแน่นเลยฮะ
พีคไทม์แน่นอนเขาเพิ่งเปิดรับอันนี้ไปอ่ะ
อ๋อ
นี่ใหม่ใช่
เฮ้ยแล้วรถไปไหนวะ
ไม่มาดูกันดึกดื่นจังเลย
อยู่เวลานี้อยู่แล้วปกติผมอยู่เวลานี้ตลอดเลย
อันนี้คือว่างๆกันใช่ไหม
ใช่เพิ่งไปงานร้านเสร็จเมื่อกี้เลย
มีงานร้าน
มีครับเพิ่งไปงานร้านผมงานร้านอย่างเดียวเลยตอนคืน
เทระบบไปในตัวเหรอ
อะไรนะครับ
เทไปในตัวเหรอ
test ไปในตัวแล้วก็
เพราะว่าครั้งที่เราที่มายังไม่มีงานร้านเลยอ่ะ
แต่ว่ามันมีน้อยมีแค่2 ล้านเอง ใช่เดี๋ยวต้องรออัปเดตเรื่อยๆ2 ล้าน ตอนนี้
ตอนนี้แกงเยอะไหม
เยอะครับเยอะยังแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือแก๊งที่ยังไม่ขึ้นก็เยอะมากครับน่าจะซุ่มๆกันอยู่
ซุ่มนี่คือแบบว่าขึ้นแล้วก็พร้อมตีเหรอ
ใช่ใช่ feel แบบ ทีเดียวอ่ะขึ้นปุ๊บพร้อมตีเลย
ก็ขึ้นแบบมามืดแหละ
ใช่มามืดประมาณนั้น ไปนั่งรถคันนั้นเอ M4 น่ะเดี๋ยวไม่รู้ ให้ใครนั่งก็ได้ให้ใครนั่งก็ได้ ระวังคันนี้ล้มนะระวังคันนี้ล้มนะ แต่ว่านั่นแหละครับ แต่ว่าคุณก็มาบ่อยใช่ไหม
มาบ่อยมาเรื่อยๆ
เราไม่ค่อยเจอเลย
น้องไงใช่ ฝากดูแลน้องด้วย
ใครครับคนไหนนะชื่ออะไร
ดาวิน
อ๋อดาวินเหรอ
ดาวินกับแบ็คใช่
อ๋อดาวินกับแบ็คอยู่นี่แหละอยู่ในแก๊ง
เพิ่งออกมาจากน้องเองบอกว่าจะบินแล้วไงแล้วก็ มาเจอ
แล้วมาอีกทีวันไหนเนี่ย
อะไรนะ
มาอีกทีวันไหน
วันศุกร์ได้ไหมเผื่อไอ้นี่หรือพรุ่งนี้ก็ได้อะพรุ่งนี้ถ้าว่างมาก็ได้
เอางี้ว่างตอนไหนมาตอนนั้นก็ได้ครับ
ได้ก็ได้ก็ได้ก็ได้ แต่วันศุกร์น่าจะมาเพราะสัญญากับไอ้เจ้าวอนเลยเหรอ
มากี่โมง
มันเริ่มกี่โมงอะไอ้นั้นอะ
ทุ่มหนึ่งอะหลังรี6 โมงอะทุ่มหนึ่งครับทุ่มหนึ่งเที่ยงคืน
เราจะเข้าได้เหรอ
ประมาณ5 ชั่วโมงใช่ทุ่มหนึ่งเที่ยงคืน
คิวแน่นไหม
อะไรนะครับ
คิวแน่นไหม
แน่นครับแน่นมันโอ้คิว100อ่ะ ก็มี point อ่ะเอาจริงต้องจ่อเลยครับแบบ6 โมงรีใช่ไหมรอเข้าทีเดียวเลยแบบรีบเข้าอ่ะ ไม่งั้นถ้าไม่มี point เราอยู่คิวท้ายมันนานนะบอกไว้ก่อน
ได้แต่จะรีบๆเข้ามาทีนี้
ได้ครับ
อัด point ไว้เลยอัด point ไว้
ได้ครับได้
แล้วรอบนี้มามีเพลงร้องให้ฟังไหม
รอบนี้เหรอ รอบหน้าแล้วกัน
รอบนี้เลยรอบหน้าก็อีกเพลงหนึ่งโลก
มันจะเช้าแล้วนะ
สวัสดีครับพี่เจษ
สวัสดีครับ
เป็นไรแต่ตอนนั้นเราเจอกันก็จะเช้าเหมือนกันนะ
ตอนนั้นเพิ่งตื่นไงอันนี้แบบผมอยู่ตั้งแต่6 โมงเย็นแล้วไง
นี่มาแล้ว
ปรับเวลาไง
มันร้องได้เหมือนกันใช่ดิ มีมาแล้วตัวแสบ น้องสองรอบแล้ววันนี้
ไม่มีเลย
ยังไงผม จริงๆอยากให้แบบว่า มาบ่อยนะเพราะว่าคิดถึง
ใช่หรอครับ
ใช่ครับคิดถึงคุณอ่ะ
คิดถึงคุณหลายคนหรือเปล่า
คุณไหนอ่ะไม่มี ถึงคุณนั่นแหละ
เราแทบแบบไม่มี moment กันเลยนะ
มันไม่เกี่ยวหรอกรอบแรกเจอกันน่ะถ้ามัน spark กันน่ะถ้ามันชอบมันคือชอบเว้ย มันไม่เกี่ยวว่ามี moment หรือไม่มีหรอกเจอกันครั้งแรกถ้ามันรู้สึกดีมันก็รู้สึกดีไงถูกปะล่ะ
นี่จำความรู้สึกเมื่อ3 ปีก่อนได้หรอ
อ้าวถ้าจำไม่ได้ผมจะตอบชื่อเพลงที่ผมร้องให้คุณฟังได้ไง
อันนี้ก็จริงก็จริง
ถูกปะ
ใช่ครับใช่
แล้วคุณจำได้ไหม
จำได้สิ
ใช่ไหมล่ะ
เราเป็นคนอุ้มคุณไปเองอะตรงนั้นอะ
ใช่ไหม
จำได้ใช่ไหมล่ะบนเขาไงบนเขา
ใช่
เนี่ยคุณจำไม่ได้อะเพราะว่าคุณร้อง
จำได้จำได้
เราผมเสียอะไร
อะไรนะ
เราผมเสียอะไร
ผมเหรอ
ใช่
ใครไปจำผมลักษณะได้ผมสีอะไรก็ ไม่เหมือนมันก็ไม่ต่างหรอก ผมจำรายละเอียดแบบ ความรู้สึกอย่างเดียวไง
ตอนนั้นเราเจอที่ไหน
เจอที่
ไหน
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นจุด warp อ่ะ เขาเรียกว่าอะไร
เอาเมืองพอเมืองไหนเมืองไหน
มันเป็นเกาะเกาะหนึ่งแล้วกันเราใช้คำว่าเกาะเกาะหนึ่งแล้วกันใช่ว่าอยู่บนเกาะเนี่ย
พี่เจษไทยคาที่รถแก๊งเราไหมพี่
ใช่ใช่
ใช่ใช้อยู่ใช้อยู่ครับ
อ๋อที่ใช้อยู่ใช่ไหม
ใช่เอา M4 ไปดิ Z4 อ่ะสีดำอ่ะสีดำอ่ะเอา Z4 ไปก็ได้ อะไรนะ
ใช่ใช่ใช่ที่เกาะ
ใช่เป็นเกาะแล้วมันจะมีโดมอ่ะใช่ป่ะล่ะ โดมไม้อ่ะโดมไม้อ่ะโดมไม้แล้วมีพวกแบบ ค็อกเทลพวกอะไรเงี้ย
แม่นนะนี่
แม่นดิผมจำได้
แม่นเลยเหรอ
จำได้ครับจำได้ผมไม่ได้คนขี้ลืมนะ คนขี้ลืมนั่นแหละแต่ว่าอะไรบางอย่างที่มันแบบ สำคัญผมก็จำไงอะไรไม่สำคัญผมก็ไม่จำ
ว่าบอสำคัญขนาดนั้นเลยไง
ใช่ครับ สำคัญครับ
อ่ะเนี่ยครับเดี๋ยวมาหาไว
ได้ครับมาแล้วก็ โทรหาก็ได้ครับหรือบอกดาวินก็ได้
ๆอยากให้โทรหาหรือให้บอกลาวิน
เราอยากโทรหาเองไหมล่ะ
อ้าวเราถามก่อนครับคุณเจส
อืม
ทำไมเขามันหมั่นเคี้ยวหรอ แต่มันน่าโดนกระทืบยังไง
โทรดีกว่าครับโทรดีกว่าสะดวกกว่าเผื่อมันน้องไม่อยู่ไง
98527ครับ
51924ครับ
เราให้ก่อนคุณต้องโทรมาสิ
51924ครับ
51987ฮะ519เลยนะ
51924
ทำไมเราต้องกดโทรไปหรอ
51924โอเค โอเคนี่แหละนี่แหละนี่แหละ
ไม่รับหรอคะ
อะไรนะครับ
ไม่รับหรอคะ
เดี๋ยวค่อยรับวันที่คุณมาแล้วกันตอนนี้ โอเคปะ โอเคว่าคุณโซคิว
ใช่ครับ
โซคิวที่แปลว่าน่ารัก
แปลว่าคุณครับ
อืม แล้วมาตั้งแต่กี่โมงนะวันเนี้ย เมมเบอร์เหรอ
ใช่ครับใช่
โอ้ยไม่ต้องเมมก็ได้ครับเมมอย่าไปเมมโทรศัพท์เลยเมมด้วยใจเลยอะจำง่ายจำตัวเลขเลย
ได้ครับได้เดี๋ยวลบทิ้งแป๊บนึง
51924 จะจำได้หรือเปล่า
จำได้ครับจำได้ใจอ่ะจำได้อยู่
อืม
อยากฟังเพลงอ่ะเดี๋ยวต้องไปฟาร์มแล้วเนี่ยเดี๋ยวต้องไปเหนื่อยแล้วอ่ะ
ฟังเพลงเดี๋ยวรอบหน้าไง
รอบนี้สักท่อนฮุกได้ไหมไม่ต้องทั้งเพลงก็ได้
อะไรนะตาเลงตาเลงตาเลงเตงเตง นี่แหละครับช่วงนี้ผมชอบเอื้อนไงช่วงนี้
ท่อนฮุกมันต้องมีเนื้อร้องไม่ใช่เหรอคะ
ใช่ผมชอบเอื้อนไงผมไปฝึกพวกแบบเอื้อนมาช่วงนี้ผมแบบฟังเพลงแบบถ้อยอ่ะเขาเรียกว่า โต้วาทีอะไรเงี้ยแบบนี้แหละเอื้อนอะไรเงี้ย ใช่ เดี๋ยวนี้ฟังแนวนี้ครับ
เปลี่ยนลุคก็ไม่บอก
ใช่ วันนี้ฟังแนวนี้แล้ว
คนเปลี่ยนเวลาก็เปลี่ยนใช่ไหมล่ะ
มันก็ถูกเวลายิ่งโตมันก็ยิ่งเปลี่ยนคนเราอ่ะตัวยิ่งโตขึ้นความคิดมันก็ยิ่งเปลี่ยนแต่ว่าความรู้สึกยังเหมือนเดิมนะผมถึงว่า หมายถึงคุณอ่ะกับผมอ่ะ แต่การฟังเพลงการกินข้าวมันก็เปลี่ยนไงความคิดก็เปลี่ยนไงแต่ว่าความรู้สึกยังเหมือนเดิม
ใช่ครับเหมือนเดิมครับ เหมือนวันแรกที่เจอเลยครับ
คุณก็จำแม่นเหมือนกันนะครับเนี่ย
ก็ส่วนมากไม่ค่อยได้เจอใครอ่ะคนก็แบบว่ามีแต่คนแบบพิเศษไง
อืม ใช่เปล่า
แบบ ไม่มีใครร้องเพลงให้ฟังอ่ะจริงๆนะแบบมีแค่แบบคุณเจสไงร้องเพลงให้ฟัง
ใช่เปล่า
ใช่ครับใช่พูดจริงๆเลย ส่วนมากไม่ค่อยมีเวลาไปแบบให้แบบมานั่งฟังร้องเพลงไง
ได้กวนตีนนะ
อ๋อ มีแค่ผมใช่ไหมที่ร้องให้ฟัง
ใช่ครับใช่ร้องเต็มเพลงด้วยนะตอนนั้นอ่ะ
แน่นอน ร้องจนจบอ่ะ
อยากฟังอีกไงคือมันคิดถึงไง
อยากฟังอีกเหรอ
ใช่ ตอนนี้ขอกีตาร์ด้วยได้ไหม
กีตาร์เหรอโห ยากเลยเพราะไม่มีครับกีตาร์ พังไปแล้ว
ไม่เป็นไรครับแค่เสียงคุณก็พอแล้วอย่างนั้นอะ
อืม รอบหน้าเลยรอบหน้าเลย
แค่พูดตรงแค่เป็นคุณก็พอแล้วครับ
ครับผมเดี๋ยวร้องให้ฟังครับอันนี้ผมไม่เคยร้องเพลงให้ใครฟังนะเนี่ยรู้ป่ะ ตั้งแต่ร้องให้คุณตั้งแต่วันนั้นอ่ะ
จริงเหรอ ใช่เหรอ
ใช่ ร้องก็ร้องแค่กับเพื่อนครับร้องให้เพื่อนฟังอะไรเงี้ยไม่เคยร้องให้ใครฟังนะนอกจากคุณอ่ะ
น่ารักจังครับ
เรื่องจริงอะเนี่ย
ไหนสัญญาห้ามร้องให้ใครฟังโอเคไหม
อะไรนะ
ห้ามร้องให้ใครฟังโอเคไหม
ได้ผมไม่ร้องให้ใครฟังหรอกครับผมไม่ค่อยร้องเพลงอะเด็ก
ใช่หรือเปล่าเนี่ยเชื่อใจได้หรือเปล่า
ตั้งแต่ ร้องให้คุณฟัง3 ปีที่แล้วอะแล้วก็ไม่เคยร้องให้ใครอีกเลย
อ๋อทำไมมันไม่มีคนมาขอให้คุณ
ไม่มีเวลาครับ
แต่ตอนนั้นคุณก็อยู่กับเรานานอยู่นะ
ตอนนั้นว่างไงแต่ตอนนี้ไม่ค่อยมีเวลาแล้วตั้งแต่ตอนนั้นก็ไม่ได้ว่างเลยครับ เล่น
แล้วตอนนี้ไม่ค่อยมีเวลา
เล่นแก๊งเดียว
จะว่างให้จะว่างร้องให้ฟังเหรอตอนเนี้ย
อะไรนะครับ
ถ้าบอกว่าตอนนี้ไม่มีเวลายังจะว่างร้องให้ฟังเหรอ
ก็วันศุกร์ไงคุณมาคุณโทรหาผมดิ
ได้ครับ
เดี๋ยวผมหาเวลามา ผมปักหลักอยู่ที่นี่ไงผมก็ต้องว่างอยู่แล้ว
มังอาจก็
เอาง่ายคุณมาที่นี่ผมก็เจอผมอยู่แล้วอะ คุณเจอผมอยู่แล้ว
แล้วคุณไม่มีแบบสาวๆเข้ามาหาเหรอ
มีไหมหรอไม่มีครับไม่มี ไม่มีครับไม่มีใครเอาครับ
นะไม่ใช่มารอบหน้าคนอื่นนี่อกหักเลยนะ
ไม่มีครับไม่มีโหถ้ามีผมจะมาคุยกับคุณทำไม
อ้าวก็ไม่รู้ก็ตอนนี้คนมันไม่ค่อยมีไงถ้าพลิกหักมันว่า
ไม่มีครับไม่มีไม่มีไม่มีใครเอาครับ
จะหลอกแล้วนะน้องบอกว่าแบบ โซระวังนะระวังนะ
อืมไม่มีครับไม่มีครับไม่มีใครเอาผมเลยครับตอนเนี้ยอยู่คนเดียวครับอยู่คนเดียวอยู่กับเพื่อนครับอยู่กับเพื่อนกับน้องครับกับพี่อะไรเงี้ยสามอย่างนี้แหละผู้หญิงไม่มีครับ
ใช่ได้100%
เจ๋ง
ใช่ได้
อะไรนะไม่ค่อยได้ยินเลย
เชื่อครับเชื่อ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 
จริงครับจริง จะไปแล้วเหรอนี่จะไปแล้วเหรอ
ใช่ครับใช่ครับจะไปแล้ว
ตามอตรงนี้เลยเหรอ
ใช่ครับแต่ตามมาตรงนี้จริงๆตามมาอยู่ตรงนู้นตรงบนพุ่มหญ้าน่ะ แต่ว่าตอนกลับเนี่ยบนพุ่มหญ้าพวกเนี้ยแต่ว่าตอนกลับเข้ามาน่ะมันอยู่ในกำแพงอ่ะ
ตรงไหนอะ อ๋อ โอเค
แล้วถ้าตามมาตรงนี้ถ้าเข้ามาจะเจอเลยไหมแบบว่าเข้ามาแล้วแบบเจอหน้าหน้าอย่างนี้เลย
ส่วนใหญ่พวกผมก็ยืนอยู่ตรงเนี้ยครับ
ไม่ก็นี่ไงก็หมายถึงว่าถ้าสมมติคุณตรงนี้แล้วกลับเข้ามาจะเจอหน้าตรงนี้เลยไหม
เจออยู่แล้วครับผมอยู่ตรงนี้ตลอด
แบบ first impression มาของเราก็คือเจอหน้าอย่างนี้เลย
เข้า อืมเอาง่ายคุณมาปุ๊บคุณเห็นผมตลอดอ่ะ
โปะแดงๆอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ เจอตลอดครับ
มีอะไรติดหน้าคุณคะเนี่ย
ไม่มีนะมีเหรอ
มีคะมีคุณลองแบบว่า first impression ดูสิแบบ first อะ first อะ
ไม่มีอ่ะ
first ครั้งครับ first ครั้ง first ครั้งเลยเดี๋ยวดูให้
โอ้ยเจ๊หลังแอนเลยเพื่อน
นี่ครับนี่
เอ้ยเอ้าแบบไหนเนี่ยโอ้โหพี่ฟานตัวหอมใช่
โห
แต่เชตัวเหม็นนะ
ดูเพื่อนสามสิบเลย หอมครับหอมเมื่อกี้หอมอยู่นะ
อันนี้กอดพอคิดถึงใช่ไหม
ใช่ครับใช่ก่อนพอคิดถึงแล้วก็แบบจะไปแล้วครับ
เห็นอะไรแวบๆวะ
ได้ครับ
ลมพัดน้อง
ได้ได้ได้
เราไม่กดตัวบีอ่ะกดตัวบีนี่
เอางี้ เอางี้มากอดมากอดตลอดเลยได้ไหมกอดทุกวันเลยได้ไหม
ได้ถูกให้มาทุกวันเลยเหรอแต่ต้องอยู่ดึกๆนะ
เนี่ยเขาบอกว่าพี่ฟานตัวหอมอะ
ผมอยู่ยันเช้าตลอด
ก็น่าจะตัวหอมจริงแหละ
ถามดาวินดิ
แต่เจ๊ตัวเหม็นนะ
ได้อยู่แล้วถ้าอยู่ในเช้าตลอดมาได้อยู่แล้วครับ
โอเค
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมานะ
โอเค
อยู่ยัน 7-8 โมงตลอดครับทุกวันอะช่วงเนี้ย
เฮ้ย นอนเวลาเดียวกันเลย
6 โมงเย็นถึง
แปลว่า
7 โมงตลอด
หลังจากนี้ก็ต้องอันนี้สิต้องแบบว่า ฟังจากที่นู้นเสร็จก็แวะมาหากำลังใจก่อนใช่ไหม
ใช่ ไม่คุณจะได้มีกำลังใจด้วยไงคุณมาเจอผมอะถูกละ
คุณมีกำลังใจด้วยไง เนี่ย
ครับ ใช่ไม่มีใครให้กำลังใจผมเลยตอนเนี้ยมีแค่คุณอะเนี่ยเมื่อกี้เลย
แล้ววันนี้ หายเหนื่อยยังคะ
หายแล้วครับหายแล้วหายเหนื่อยแล้ว
คืนนี้จะหลับฝันดีไหมอะ
ไม่อะหลับแบบว่าหลับปุ๋ยอะฝันดีปุ๋ยเลยอะ
จริงเหรอ
ใช่
แต่ถ้าให้ดีอะหลับฝันถึงกันเราจะได้ดีกว่า
ถ้าเป็นไปได้ถ้าเลือกความฝันได้ผมก็อยากเลือกฝันถึงคุณนะ เอาจริงๆอะ
จำหน้าไงเดี๋ยวก็ฝันถึงเขาบอกว่าถ้าคิดถึงอะไรมากๆอะมันจะมักจะฝันถึง
ใช่เหรอ
ใช่ครับลองคิดถึงหน้าตอนนอนอยู่
ได้งั้นเดี๋ยวผมก่อนนอนเดี๋ยวผมนึกถึงหน้าคุณแล้วกัน
ได้ครับเดี๋ยวคิดถึงเหมือนกันจะได้เจอกันในฝัน
โอเคครับ ได้
คุณต้องมาทำอะไรต่อไหม
เดี๋ยวไปงัดร้านครับอีก7 นาที
ติดเธอไม่ไหว
ตี 4:20 ไม่ต้องไปงาน
ฝนอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม
ให้แบบว่าให้อยู่ใกล้ถึงเวลาไหมแล้วค่อยไป
ถ้าเธอไม่รีบไป
คุณอยู่มานานหรือยังอะคุณง่วงหรือยังอะ
นะครับต้องไปที่
ฝนยังไม่ซา
อ๋อ
ง่วงอะไรล่ะเพิ่งตื่น ตื่นสดๆเลยหน้าสดด้วยไม่อาบน้
ไปฟาร์ม เหรอไปฟาร์มเหรอ
ใช่ครับใช่
โหขยันจัดเลยฟาร์มตอนเวลาเนี้ยนะ
ใช่มันไม่ตอนแรก
ผม ร้องเนี่ยร้องเพลงให้เพื่อน
ประเทศ มันปิด ประมาณสองสามชั่วโมง
เพื่อน เป็นซาวผมเป็นซาวให้
ได้
อ๋อปิดใช่ไหมปิดปรับปรุงเหรอ
ใช่ครับใช่
โอ้ขยันจัดเลย
คุณก็ขยันครับ แล้วเราแบบไม่แต่งตัวตามธีมบ้างเหรอดูเหมือนเจ้าวินดิ
อะอะไรนะอะไรนะ
เธอต้องไปเรียนอยากให้ฝนนานกว่านี้จัง
เออเพิ่งเปลี่ยนไปเองครับ ตอนแรกก็แต่งอย่างนั้นแหละคล้ายๆอย่างนั้นแหละตรุษจีนแต่ว่าเพิ่งเปลี่ยนเสื้อไปเอง
อยากเธอจะทุกวัน
รอบหน้าแต่งตัวตามธีม
ได้ครับได้ครับวาเลนไทน์ไหมล่ะ
ติดเธอไม่ไหว
ได้อยู่แล้วครับ
14
ถ้าคุณไม่เบื่อกันก่อนอ่ะ
อยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม
เราก็รู้จักกันมา3 ปีนะ ถ้าเบื่อก็คงไม่ได้คุยกันหรอก
ฝนยังไม่จาง
ก็3 ปีที่ผ่านมามัน
ร้องเพลงให้นะ ผมเป็นซาวให้เพื่อนผมไง
อ๋อ
ก็ไม่เป็นไรครับก็ตอนนี้ก็ยังทันไง ถูกไหมล่ะ
3 ปีที่ผ่านมาเราเจอคุณแบบว่าคุณขับเราอยู่ในหอ
มันคือหน้าที่ครับ แต่ความรู้สึกยังเหมือนเดิม
เพลงนี้ให้เธอเอาเปิด
ถ้า น่าจะความรู้สึกเหมือนเดิมนะเพราะว่าแบบ
ไม่เจอ
เราแทบไม่โดนคุณแบบบัฟเลยอะเรารู้สึกดีมากเลย
ครับผม ผมจะบัฟไปทำไมอ่ะผมไม่บัฟหรอกผมก็บัฟ คนที่
น่ารักดีครับโดน
เจสแบบ หล่อว่ะเจสหล่อจริงนะเพื่อน
แบบว่า
หอมจริงนะครับหอมหอมมากเมื่อกี้ก่อนอะ
เขาแบบ เหมือนเขารู้อะรู้งานอะผู้หญิงคนนี้เขาต้องแบบใส่ชุดเนี้ย
คืออะไรเนี่ยคืออะไร คืออะไรไม่พี่อะคืออะไรพี่เมโลคืออะไร
ไม่พี่ก็เป็นซาวไงเห็นเขารักกันนี่ก็ดีใจ
เอาไว้มาก่อนบ่อยๆแล้วกันนะครับโอเคไหมหลังจากนี้
เอาไว้มาก่อนบ่อยๆนะดาวินเอามาไว้มากอดพี่บ่อยๆนะได้ไหมดาวิน
อะไรนะครับ
เราก็
มากอดพี่หน่อยได้ไหมดาวิน
หัดเป็นผู้ชมที่ดีลองหัดนั่งดูละครนะ
ตัวหอมเหรอคะหรืออยากลองหอมแก้มดูไหม
พี่เป็นไม่เป็นนะ
น้องอยู่หรือเปล่า
พี่ชอบแสดงไง
เขินครับเขิน
ไม่แสดงรุ่นนี้เอาจริงเนี่ยหมายถึงพี่อะเอาจริงเลยเนี่ย
เห็นครับเนี่ยเหมือนพูดอยู่เนี่ยแต่ว่าตามองอยู่นะ
จริงมองอะไรมองอะไร
มองอะไรเขามองอะไร
น้อง
มองอะไร
โลหรือเปล่า
มองอะไร
คนมันเยอะนะ
มองอะไรเจสมองอะไรเจสเจส
คุณถ้าบอกว่าคนเยอะใช่ไหมคุณลองปิดตาดิคุณก็ไม่เห็นใครหรอก
ปิดตาเหรอ
ใช่ครับใช่
โห
ไหนเจสมันมอง
มันไม่ได้ feel เลยมันต้องลืมตาเลย
แต่คุณเขินคนเยอะไง
ทำไมอ่ะ
ใช่คนเยอะตรง
บอกว่าตามอง
ดูดิข้างหลังยืนเต็มเลย
อยากรู้ว่ามุมมองคือยังไง
ตรงนั้นมองไม่เห็นอยู่แล้วเนี่ยมีแค่หนึ่งเนี่ยมีแค่2 ตัว 3 ตัวรวมกัน1 บาท
น่ารักปะล่ะ
พี่กินลูกชิ้นเยอะชัวร์เลยใช่ไหม
หอมดิ
ใช่
แต่คุณ
พี่กินลูกชิ้นอะไร
แต่ว่าคุณหอมจริง
ชอบกินลูกชิ้นไอ้นี่อะไรวะ
ชอบไหมคะกินแป้งเด็กน่ะ
ชอบกินอะไรนะ
ชอบครับ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เขาเรียกอะไร
เป็นปลาระเบิดอ่ะ
Baby powder กลิ่น baby powder
เขาเรียกไอ้นี่
baby powder
บาซูก้าใช่ไหม
แล้วกินขวดสีม่วงอ่ะหอมฟุ้งเลย
ไอ้นี่เปล่าพี่ลูกชิ้นปลา
เรามาใช้
ลูกชิ้นปลามานูใช่ไหม
เรา
ต้องส่งให้ใช้อ่ะ
เนื้อเอ็นปะ
เนื้อเอ็นเคยพี่
คืออะไร
นั่นแหละโคตรชอบ
ผมก็มีนะเอ็นอ่ะ
อ๋อ
เอ็นแหละครับ
เอ็นไงพี่
อะไรนะ
แอบยิ้มอะไรครับ
เปล่าครับเปล่าเปล่า
อ๋อ
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร
ไม่พี่ฟังเพลงอะไรที่ใส่หูฟัง
อันนี้ใกล้งานร้านแล้วนะครับเหลือ3 นาที
ฟังเพลงเหรอ
ทันครับทัน
ติดฝนครับ
ไม่มีคนไปแย่งงานหรอคะ
เหมือนที่ผมร้องเมื่อกี้ปะ
มีครับเดี๋ยวมันก็มีแหละครับมีบ้างไม่มีบ้าง
พี่เพิ่งเปิดเหรอ
แต่ส่วนใหญ่จะไม่มีประมาทไม่ได้อะถ้าเผลอปุ๊บนี่โดนแย่งเลยครับถ้าเผลอใช่คนไปรอไงบางที
รออย่างเงี้ยครับ
งั้นแบบต้องไว้ตอนที่โซว่างๆแบบไปนั่งช่วยดูครับเผื่อคนมาได้ตะโกนเรียกให้
ได้ครับ
ร้องเพลงเพราะเหมือนกันนะเนี่ย
ค่ะ
เฮ้ย
ต้องไปแล้ว
ได้ครับเจอกันครับเจอกัน
อะไร
เจอกันค่ะ
เจอกันครับฝันดีนะครับฝันดีนะครับฝันดีล่วงหน้าครับ
ฝันดีล่วงหน้าครับอย่าลืมฝันถึงนะคะ
ฝันถึงอยู่แล้วครับแน่นอนผมฝันถึงอยู่แล้วเดี๋ยวก่อนนอนเดี๋ยวผมนึกถึงคุณไง
อยากได้กำลังใจคืนได้ไหม
พี่นะเคปะ
กำลังใจเหรอโอ้ยก่อน
นอนผมนึกถึงนะ
ได้ครับ
ไว้พี่แวะมากอดผมบ่อยๆนะเคไหม
ได้เลย
กำลังใจ
เนี่ยกำลังใจอะพี่
น่ารักนะครับจริง
ๆแต่ไม่เห็นกอดบ้างเลยเขา
ไม่ถึงใครครับ
หาไม่เจอนี่ไงกำลังใจไง
ไหนกอดไม่ตรง
อีพี่ฟานตัวหอมเหมือนกันนะเนี่ยแต่เจตัวเหม็น
ฮะ
เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ก็ได้ครับ
ไว้เจอกันพรุ่งนี้นะพี่โรสแมรี่
สู้ๆครับสู้ๆครับขอให้
เหมือนกันนะคะ
เป็นวันที่ดีนะครับสู้ๆครับ
เจอขอให้เป็นไอ้กู๊ดเดย์นะครับพี่โรสแมรี่ไม่เอา bad day นะแบบขอให้เป็นวันที่ดีครับ
บ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไปส่งพี่ดิน้องเองไปส่งพี่เขาดิไป
บินนี่แหละครับเดี๋ยวเข้ามาได้เจอ
อ๋อได้ครับได้
นะครับได้บินน้องที่ไปแล้ว
เจอกันครับ
โอเค
ไม่เวลาผมคุยกับสาวผมต้องทำเสียงหล่อด้วยนะไปไหนไปไหนไปดีป่ะ